FC แซวสนั่นโบว์ เมลดาคลั่งรักหนักโพสต์นี้รู้เลยสื่อถึงใคร ขอมูฟออนแบบสวยๆ ยังไม่เข็ดหลาบเรื่องความรักสำหรับนางเอกสาวโบว์ เมลดาที่ตอนนี้กำลังพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเอกหน้าตี๋อาเล็ก ธีรเดชทำให้เดี๋ยวนี้มักจะมีภาพโมเมนต์ของทั้งคู่ให้แฟนๆ ได้ฟินกันเป็นประจำเลยล่ะค่ะ ซึ่งสาวโบก็ยอมรับว่าไม่อยากจะอยู่ในจุดเดิมๆ อยู่ให้เครียดสมองแตกไม่ได้ เราต้องทำให้ตัวเองมีความสุข และล่าสุดสาวโบนั้นก็ได้โพสต์ภาพอวดลุคสวยๆ อวดรอยยิ้มหวานๆ ส่งออร่าดั่งโลกนี้เป็นสีชมพูพร้อมแคปชั่นคนคลั่งรักว่า ม้ายูนิคอร์นไม่มีจริงหรอก มีแต่ม้ายูมิส มิสยูนะอ่า ซึ่งงานนี้แฟนๆ ก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาคอมเมนต์แซวสนั่น สงสัยมิสยู ตี๋อาเล็ก เป็นพิเศษเบอร์ช่วงนี้อีอี แคปชั่นคนมีความรัก คนมีความรัก คลั่งรักจริงไรจริง มุกมิสยูตายไปเลย ม้ายูนิคอร์นต้องมาและ เออ คนมีความรักเนอะ อะไรก็เป็นสีชมพูไปหมด ช่วงนี้แคปชั่นคลั่งรักนะคะ เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ